เข้มยกหนิงเป็นแม่คนที่สองดูแลน้องณิรินมาตลอด
แม่คนที่สองครับดูแลกันกินข้าวด้วยกันบ่อยอยู่ด้วยกันบ่อยผมก็เลี้ยงน้องและตอนนี้ก็ดูแลนิลิน
ด้านหนิงก็บอกว่าเข้มก็เหมือนลูกชายคนแรกของเธอ ที่เข้มนั้นคอยเลี้ยงคอย spoil ณิรินมาตั้งแต่ตัวน้อยๆ จนตอนนี้โตเป็นสาวก็ยังติดพี่เข้มหนึบ มาวันนี้ที่เขาไม่ต่อสัญญาของช่อง7ไม่ได้หมายความว่าความสัมพันธ์ของเข้มและสองแม่ลูกจะห่างหายจางไปด้วย เพราะเราเหมือนครอบครัวเดียวกันไปแล้ว
มันเป็นครอบครัวไปแล้วครับเป็นครอบครัวที่เราอยู่ด้วยกันดูแลกันแทบจะไม่ต้องพูดอะไร
และถ้าถามว่าเข้มหนิงสนิทกันได้ยังไงก็คงจะมาจากที่เข้มเข้าช่องมาแรกๆ เจอหนิงในคราวแรกก็รู้สึกไม่ชอบ รู้สึกว่าคนนี้หยิ่งมาก ยกมือไหว้หนิงยังไม่รับเลย แต่พอได้รู้จักกันจริงๆ ก็รู้ว่าหนิงไม่ใช่แบบนั้น น่ารักและใส่ใจคนรอบตัวมาก ด้านหนิงในฐานะผู้จัดที่เห็นเข้มตรงสเปคกับบทพระเอกของตัวเอง ก็ถึงกับโทรไปขอให้เข้มมารับเล่น แต่ในตอนนั้นเข้มคือเรื่องเยอะคิวแน่นมาก แถมได้ข้อต่อรองจากเข้มมาอีกว่าถ้าจะให้ผมเล่นพี่หนิงต้องสดใสก่อน
บอกพี่หนิงถ้าเกิดว่าจะเอาผมมาเล่นเนี่ยผมขอแค่ข้อเดียวครับห้ามเครียดในกอง
เพราะอย่างที่รู้กันว่าช่วงนั้นเธอมีเรื่องราวครอบครัวที่หนักหนามากพอสมควรที่ต้องรับมืออยู่ ด้วยความที่ร่วมงานกันเข้มก็อดสงสารและให้กำลังใจผู้หญิงคนนี้ พร้อมลั่นบอกผมจะดูแลน้องณิรินให้เอง และอย่างช็อตที่สองแม่ลูกออกงานร้องเพลงก็มีพี่เข้มนี่แหละคอยไป support อยู่ข้างหลัง พวกเขาน่ารักกันมาก
ฉันจะเป็นความอบอุ่นให้เธอเองฉันจะ
หรือจะเป็น moment ที่เข้มเก็บเงินซื้อรองเท้าหรูให้หนิงเป็นของขวัญ ก็ทำเอาผู้จัดน้ำตาซึมบอกไม่อยากได้ตังมัน ก็ทำเอาคนดูซาบซึ้งไปตามๆกัน พร้อมบอกในจอหนิงเธออาจจะเป็นนางร้ายก็จริง แต่นอกจอเธอแสนดีกับทุกคน เป็นเพื่อนที่โลกควรมีอย่างแท้ true และถ้าถามว่าทั้งสองรักและอบอุ่นกันมากขนาดไหนก็ชนิดที่ว่าตอนเข้มรับปริญญา ก็มีหนิงนี่แหละเป็นตัวแม่ทัพแห่ support เข้มเป็นคนแรก ตอนกอดกันหนิงก็คงจะภูมิใจมากเหมือนลูกชายคนหนึ่งของเธอถึงฝั่งฝันแล้ว และหนิงยังบอกมาตลอด เพราะความที่เข้มเป็นคนกตัญญูสู้ชีวิตมาตั้งแต่เล็ก เหตุนี้แหละที่ทำให้เธอรักและเอ็นดูผู้ชายคนนี้มาก
อะไรที่หนิงทำให้ได้ และถ้าหนิงเตือนได้ หนิงบอกได้ หนิงก็อยากที่จะทำให้เขา
ยิ่งฟังก็ยิ่งต้องชื่นชมไปกับความผูกพันของทั้งสองจริงๆ และยังรู้สึกขอบคุณหนิงมากที่โอบอุ้มเข้มเพราะเขาลำบากมามากพอแล้วกับ story ที่เติบโตมากับครอบครัวที่พ่อแม่ไม่เข้าใจกันมาตลอดให้เขาเห็น จนเขากลายเป็นคนเกเรถูกส่งออกมาอยู่คนเดียวก็เกือบเอาชีวิตตัวเองไม่รอดกันเลย
ผมก็กินน้ำบาดาลน้ำข้างส้วมอ่ะคือเพื่อทางชีวิตตัวเองพี่
มาวันนี้ที่เข้มประสบความสำเร็จในด้านการแสดงแล้ว และเลือกที่จะออกมาจากตรงนั้นไม่ใช่ไม่รักในอาชีพนี้ เพียงแต่เข้มอยากไปลองทำอย่างอื่นที่ท้าทายเท่านั้นเอง ตัดภาพมาที่หนิงก็ต้องยอมรับเลยว่านอกจากเธอจะทำงานตัวเป็นเกลียวเป็นผู้จัดมือทองแล้ว ผู้หญิงคนนี้ก็ยังทำหน้าที่แม่ได้ดีไม่มีขาดตกบกพร่องเลย จนพิธีกรถึงกับบอกให้แม่หนิงพักกันบ้างเลยทีเดียว แต่หนิงกลับบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอทำเธออยากทำเอง อยากสร้างหลักประกันสร้างความมั่นคงให้น้องณิรินในอนาคตไว้ทุกอย่าง ก็ทำเอาเข้าใจหัวอกคนเป็นแม่ เห็นแล้วก็ต้องนับถือเธอจริงๆค่ะ